แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเช็คได้ไม่ยากนะพี่เบา
ค่ะ
ถ้า มีโผแต่งตั้งโยกย้ายผู้กำกับเนี่ยออกมาเนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้นะน่าจะเห็นรายชื่อแหละ
ค่ะ
มันไม่ยากเลยที่จะสืบหาว่ามาจากเส้นสาย
อืม
คนใด
อืม
ใคร ฝากมานะไม่ได้ยากเลยเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าอ่ะสายพี่วาวมาจากสายแอนฝากเข้ามาให้คือมันรู้หน้ารู้ใจกัน
อืม ค่ะ อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณวิโรจน์จะมาเปิดเผยแล้วเราคงจะได้เห็นนะคะว่า
ค่ะ
ตกลงว่าที่ท่านนายกพูดเนี่ยเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร
ค่ะ
อ่ะเรื่องยังไม่จบแค่นี้นะคะนอกจากกรรมาธิการตำรวจนะคะที่เขาก็จองกฐินไว้แล้วนะคะบอกว่าจะเชิญท่านนายกเนี่ยมาชี้แจง เรื่องของการฝากตำรวจในตำแหน่งผู้กำกับเนี่ยล่าสุดกรรมาธิการความมั่นคงของคุณโรมนะคะก็มีมติที่จะเรียกคุณเศรษฐามาชี้แจงวันเดียวกันเลย7 ธันวาคมค่ะ โดยนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรนะคะบอกว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกรรมาธิการเองก็มีมติที่จะเตรียมเชิญนายเศรษฐาเข้าชี้แจงเรื่องตั๋วตำรวจต่อกรรมาธิการความมั่นคงวันที่7 ธันวาคมค่ะโดยจะใช้เวลาในการทำหนังสือเทียบเชิญ2 สัปดาห์นะคะรวมทั้งเป็นการให้เวลากับนายเศรษฐาด้วยในการเตรียมตัวเพื่อที่จะตอบข้อซักถามต่อกรรมาธิการความมั่นคงต่อไปและตนเองก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือและเป็นโอกาสอันดีด้วยนะคะที่นายกเนี่ยก็จะได้ใช้พื้นที่กรรมาธิการอธิบายชี้แจงเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะเรียกว่ากัดไม่ปล่อยนะคะสำหรับคนก้าวไกลทีเดียว อีกคนนึงค่ะที่ก็หยิบประเด็นนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะ ดำเนินการต่อนั่นก็คือคุณศรีสุวรรณนั่นเอง เตรียมที่จะไปร้องปปช.ค่ะให้สอบจริยธรรมร้ายแรงนะคะปมที่นายกเศรษฐาเนี่ยหลุดปากพูดเรื่องของการฝากผู้กำกับใหม่ค่ะ นายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยนะคะว่าจากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมประชุมกับบรรดาสสและผู้บริหารพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนแล้วก็หลุดปากพูดออกมานะคะว่าผู้กำกับใหม่ซึ่งผมเนี่ยมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญนี่คุณศรีสุวรรณเนี่ยโค้ดคำพูดนะคะของนายกเศรษฐาที่พูดในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยวันนั้นขึ้นมาเลย แล้วก็บอกว่าถ้อยคำนี้แหละที่มันอาจจะบ่งบอกถึงพฤติการในการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.ที่สามารถเข้าไปก้าวก่ายหรือว่าไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในการแต่งตั้งนายตำรวจระดับผู้กำกับได้เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมได้ อันถือเป็นข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญมาปี 2560 มาตรา 185 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 186 วงเล็บ 2 วรรค 2 ซึ่งเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง ด้วยเหตุดังกล่าวองค์กรรักชาติรักแผ่นดินก็จะนำความพร้อมด้วยพยานหลักฐานไปยื่นร้องเรียนต่อปปช.ค่ะให้ไต่สวนและมีความเห็นการกล่าวหานายกรัฐมนตรีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่โดยจะเดินทางไปยื่นร้องเรียนที่ปปช.นะคะวันศุกร์ 24 พฤศจิกายนนี้ค่ะที่สำนักงานปปช.สำนักงานใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้ว
นะคะพรุ่งนี้เนี่ยพี่ศรีเนี่ยก็จะไปที่ปปช.นะคะ